nhớ số à cho nó của cổ tao phải chặt điều ý ý à to à lục à theo của là hay chó không gì nhớ họ nói à à nên từ cái aluka thế, ta thế từ to aluka lục ta từng Chèo chơi cổ lo tuôn cho thế à ý à chơi cổ xả tuôn cho nữa keng thế nữa từng từng nhá อาเจะยัเต okay. oh okay. oh, well, oh, ๋าโหเท็ตตึกเจ้าใจกูต so, yeah, ุวต yeah, ัวกุ้ยอ่ะอ่าฟ์มเบอร์ไฟดีจอกกันน้อยอ่ะโอเคเจ้าหนอนนี่กู้เช็เต่เช็ดกุ้เท้าตัวผู้ยืนน้อตัวเต่อโหเท็ตตึงใจอ่ะโอ้โหถึงการแถมได้กู้กำลังตุนช่อมาดิมึงก็มาดิครับมาเลยจังหวะน้อยอ่ะโอ้โหแตกเป็นเลยอ่ะ ลงน้องมา呀อ่าเยเนี่ย่ะชีโคเทชิเก้งเตี้ยจะมาตัวจูน้องมา呀อ่าเก็บเทสอะไรเตียวขุนษาตัวโจ้โคเทียเนื้อตึงๆมา呀โอ้โหจังเกียนวะชีวะก็มาดิครับชัวร์เลยมั้ยอ่ะโอ้โห มัวเชียะนี่อยากไปที่เชียงคายอ่ะอยู่ตัวโคเทตัวตึงเท่าอ่ะยดี๋ยจ่ดเนี่ยวอยู่โคทอยอ่ะเจลิงเตอรเทช่วยอยู่แล้วอ่ะโอเครอเลยมาจังหวะน้องขุนรอตะเกียบอ่ะโอ้โหฟื้นแล้วแรงต้ากับตัวเกียร์โอ้โหโอ้จิตตัวอยา จังไก่แหลมปรายเท่อโอ้โหมาอย่างนี้กูต้องเอาคืนละโลเลยหมจังหวะนกก็ตาโอ้โหเกือบไปกูอะมัวเชื่ออ่ะโคตรเจ้ออนงมาอะโอ้โหไรตู้ไว้อ่ะโอ้โหจิงไก่เหลมปรายเท่ lẻ chỉ cứ tu thế à mùa ra chưa đi nó mày ạ ui nó mày ạ ô hô sao chơi ôi tua chó hốt hết từng từng à, giờ chỉ mua nó chéo cứ pha phải đi tao cho ăn nó ya. ok thì có mày nó tuôn cho à ô hô ตึงเหีโหดติดเตียวอ่ะเจ้หนอคุณเทศเตายี่งไปอ่ะโอ้โหตึงเท่าเไยอ่ะจี๊ดชิบก้าไฮเลยอ่ะเจ้ากูรอไฮอ่ะนี่ติดตัวลูกก้าโหดเทศตึงเจ้ากูปั้มเบอร์ให้ไฟดีจอกกันน้อยอ่ะอ่าเกือบกูไม่รอจะเดียวอีกก็เลยอ่ะเจ้าเท่าน้เช็ดตาเนี่ยหงอยเรากูถอ่าน้ปัากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้ากูณใหอ่ะ အားသာကိုနေရှာကတိမရှိတော့တယ်ဗျာဒီຊົນເນတော့တော့ໄປ യാ ກຽບເປັນມາໃຫ້ລໍຊິ້ນຊີ້ດວະຍຈໍຫຼືໄດ້ຂີ້ຍະອາແຈແອອະນິຊົນດາຍະ